อเล็กซ์สร้าง Time Machine และตัดสินใจเสนอมันในรายการ Shark Tank เพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งประดิษฐ์ใช้ได้ นักลงทุนทำให้เขานำของโบราณจากยุคต่างๆกลับมา ตอนนี้เขาต้องการความช่วยเหลือจากคุณ เพื่อสร้างความประทับใจให้กับนักลงทุนใจแข็งเหล่านั้น เขาเดินเข้าไปในเครื่องและฟึบ อเล็กซ์พบตัวเองอยู่กลางป่าทึบ เขาได้ยินเสียงคำรามดังกึกก้องจนขนลุก ด้วยความอยากรู้ เขาค่อยๆเข้าไปใกล้และเห็นไดโนเสาร์ยักษ์สองตัว และมีลูกไดโนเสาร์ตัวหนึ่งอยู่ตรงกลาง เจ้าตัวน้อยเป็นของตัวไหน เป็นของไดโนเสาร์ที่อยู่ทางขวา เพราะทั้งสองตัวมีแถบสีแดงที่หลัง แต่อเล็กซ์ไม่ยอมอยู่เพื่อดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อแน่ๆ เขารีบวิ่งออกไปจากที่นั่นเร็วกว่าที่คุณจะได้อ้าปากพูดซะอีก จุดที่ 2 อียิปต์โบราณ ตอนนี้อเล็กซ์หลงอยู่ตรงทางเดินเขาวงกตที่เต็มไปด้วยฝุ่นในพีระมิด จากนั้นก็มีผีปรากฏตัวขึ้น มันคือวิญญาณฟาโรห์โบราณ และเขาไม่ได้ปรากฏตัวเพื่อมาคุยเล่นกับคุณ ฟาโรห์กล่าวว่า หากต้องการออกจากพีระมิดนี้จงตั้งใจฟัง หากคุณเผชิญหน้ากับดวงอาทิตย์ขึ้น ให้เดินไปทางเงามืด หากคุณได้ยินเสียงกระซิบโบราณ ให้เลี้ยวซ้าย แต่ถ้าคุณรู้สึกถึงความเย็นของหิน ให้มุ่งตรงไป อเล็กซ์หยุดชะงักเพื่อคิดชั่วครู่ เขาควรเลือกตัวเลือกไหน คำตอบที่ถูกคือตัวเลือก A เดินไปทางเงามืด ดูสิ อเล็กซ์มีเข็มทิศ และรู้ว่าทิศตะวันออกต้องไปทางไหน ซึ่งเป็นทิศที่ดวงอาทิตย์ขึ้นและทอดเงาไปทางตะวันตก การเดินไปทางทิศตะวันตกจะพาเขาออกจากพีระมิดได้อย่างปลอดภัยโดยไม่เจอกับดัก หลังออกจากพีระมิด เขาเดินเข้าไปในห้องสมุดขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยม้วนกระดาษปาปิรุส เขาหยิบมันมาเพื่อเอากลับไป แต่แล้วก็เจอกับปัญหา เขาต้องรีบออกจากที่นั่น ทำไมเขาถึงตัดสินใจวิ่งหนี ห้องสมุดขนาดยักษ์ในอียิปต์ เดี๋ยวก่อน เรากำลังพูดถึงห้องสมุดแห่งอเล็กซานเดรีย ซึ่งเป็นห้องสมุดที่เคยถูกไฟไหม้มาก่อน หากคุณมองไปที่มุมห้อง คุณจะเห็นเปลวไฟเล็กๆ ลุกลาม และเนื่องจากอเล็กซ์รู้ว่าเรื่องนี้จะจบลงอย่างไร เขาจึงตัดสินใจรีบออกไปจากที่นั่นโดยเร็วที่สุด เยี่ยม อเล็กซ์ได้ของโบราณจากอียิปต์มา และจุดหมายต่อไปคืออาณาจักรยุคกลางอันน่าทึ่ง อเล็กซ์สะดุดตาดาบโบราณที่ปักอยู่บนหิน โดยมีบางอย่างสลักไว้ ฉันไม่มีชีวิต แต่ฉันเติบโตได้ ฉันไม่หายใจ แต่ฉันค่อยๆดับสูญไปได้ ฉันคืออะไร คุณช่วยหาคำตอบให้เขาได้ไหม คำตอบคือไฟ หลังจากพูดออกมาดังๆ อเล็กซ์ก็สามารถดึงดาบออกจากหินได้และนำติดตัวไปกับการเดินทางครั้งนี้ด้วย อเล็กซ์หิวมาก ดังนั้นก่อนกลับไปที่ Time Machine เขาหยุดที่ตลาดยุคกลางที่คนพลุกพล่าน ซึ่งพ่อค้ากำลังขายปลาอยู่ ราคาปลาขนาดเล็ก 2 เหรียญ ปลาขนาดกลาง 3 เหรียญ และปลาขนาดใหญ่ 5 เหรียญ เขามีแค่ 10 เหรียญ หากเขาต้องการซื้อปลาตัวเล็ก 2 ตัว เขาสามารถซื้อปลาขนาดกลางได้กี่ตัว หลังจากซื้อปลาขนาดเล็ก 2 ตัว เขาใช้เงินไป 4 เหรียญ เหลือ 6 เหรียญ ดังนั้นอเล็กซ์สามารถซื้อปลาขนาดกลางได้ 2 ตัว ได้เวลากลับไปที่ Time Machine แล้ว ตอนนี้อเล็กซ์พบว่าตัวเองอยู่ในราชสำนักเรเนซองส์ที่หรูหรา ซึ่งราชากำลังเผชิญกับปัญหา หญิงสาวสองคนอ้างว่าเป็นเจ้าหญิงที่หายตัวไป เพื่อให้รู้ว่ารัชทายาทที่แท้จริงคือคนไหน เขาได้คิดบททดสอบมารยาทราชวงศ์ขึ้นมา ทั้งสองได้รับชุดราตรีอันสวยงามสำหรับงานเลี้ยงที่ยิ่งใหญ่ ขณะที่พวกเธอเข้าไปในห้องโถงอันโอ่อ่า ราชาก็เฝ้าสังเกตอย่างใกล้ชิด หญิงสาวคนหนึ่งเดินโดยปล่อยชายผ้ายาวไปด้านหลัง ขณะที่อีกคนถือชายผ้าขึ้นมาด้วยท่าทีสง่างาม หญิงสาวคนไหนคือเจ้าหญิงตัวจริง หญิงสาวที่ถือชายผ้า เจ้าหญิงที่แท้จริงจะต้องรู้จักถือชายผ้าขึ้นมาเพื่อไม่ให้เกิดการสะดุดล้ม และเพื่อแสดงความนุ่มนวลและสง่างาม ราชาประทับใจในทักษะการสืบสวนของอเล็กซ์จนอยากมอบของโบราณยุคเรเนซองส์ให้อเล็กซ์นำไปด้วย แต่ก่อนอื่นเขาอยากทดสอบความรู้ของอเล็กซ์เกี่ยวกับช่วงเวลาดังกล่าว ราชาชี้ไปที่โมนาลิซาที่โด่งดังและถามว่าใครเป็นคนวาด โดนาเทลโล เลโอนาร์โด ดาวินชี หรือมิเกลันเจโล คุณรู้คำตอบไหม ภาพนี้วาดโดยเลโอนาร์โด ดาวินชี เนื่องจากอเล็กซ์เคยเห็นโมนาลิซาที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์มาก่อน คำถามนี้จึงง่ายมากสำหรับเขา เมื่อตอบปัญหายุคเรเนซองส์ได้แล้ว และได้ของโบราณมาอีกชิ้น อเล็กซ์ก็ขึ้น Time Machine และเดินทางไปโรมโบราณ เขามาถึงตลาดอันคึกคักที่เต็มไปด้วยนักปรัชญา ช่างฝีมือ และนักปราศัย ทันใดนั้นนักปรัชญาชราผู้ชาญฉลาดก็เข้ามาหาเขา และท้าทายเขาด้วยปริศนาว่า ฉันพูดได้โดยไม่มีปาก และได้ยินโดยไม่มีหู ฉันไม่มีร่างกาย แต่ฉันมีชีวิตจากสายลม ฉันคืออะไร อเล็กซ์เกาหัวด้วยความงง คุณช่วยเขาหาคำตอบหน่อยสิ คำตอบคือเสียงสะท้อน นักปรัชญาประทับใจในความฉลาดของอเล็กซ์จึงมอบคัมภีร์โบราณให้เขาเป็นที่ระลึกสำหรับการเดินทางครั้งนี้ อเล็กซ์กำลังไปได้สวย แต่ตอนนี้เขามาถึงยุคไวกิ้งแล้ว เขาหนาวและต้องรีบเข้าไปในบ้าน มีบ้านอยู่3หลัง แต่ละหลังมีชาวไวกิ้งหน้าตาเคร่งขรึมยืนอยู่หน้าประตู เขาตัดสินใจเข้าไปในบ้านไหน เขาเลือกบ้านหลังที่3 ถ้าคุณสังเกตเห็นเจ้าของบ้านหลังที่1และ2มีโล่อยู่ด้วย นั่นหมายความว่าพวกเขาเป็นนักรบไวกิ้ง และอเล็กซ์ก็ไม่อยากยุ่งกับพวกเขา จุดหมายต่อไปของเขาคือจีนโบราณ ดูสิ พวกเขายังคงสร้างกำแพงเมืองจีนอยู่ ดังนั้นเขาตัดสินใจจะนำอิฐ1ก้อนกลับไปเพื่อสร้างความประทับใจให้กับนักลงทุน เมื่อเข้าใกล้อิฐ คนงานก่อสร้างคนหนึ่งก้าวเข้ามาและพูดว่าในกองอิฐขนาดใหญ่นี้มีเพียงก้อนเดียวที่ใส่เข้ารูได้พอดี คุณรู้ไหมว่าก้อนไหน ก้อนอิฐสีเหล่านี้มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ ดูสีของกำแพงเมืองจีนสิ อิฐที่ถูกต้องคืออิฐสี earth tone กลับไปที่ time machine อเล็กซ์เดินทางไปยังอารยธรรมมายา ทันใดนั้นชายชราที่ชาญฉลาดได้ขวางทางเขา เขาถือปฏิทินหินลึกลับ และเขาอธิบายว่าปฏิทินสุริยคติของพวกเขาที่เรียกว่าฮาร์ปมี 365 วัน แต่พวกเขามีปฏิทินที่สั้นกว่าที่เรียกว่าโซคีน ซึ่งส่วนใหญ่ใช้ในพิธีกรรม หากอเล็กซ์เดาได้ว่าปฏิทินโซคีนมีกี่วัน เขาจะได้มันติดตัวกลับไปด้วย คำตอบที่ถูกต้องคืออะไร หากปฏิทินฮาร์ปมี 365 วัน และชายชราบอกว่าปฏิทินโซคีนสั้นกว่า คำตอบเดียวที่เป็นไปได้ก็คือตัวเลือก B เย่ ได้รับของโบราณเพิ่มอีกชิ้นแล้ว หลังจากย้อนเวลาอีกครั้ง อเล็กซ์พบว่าตัวเองอยู่ในยุควิกตอเรีย และต้องช่วยไขปริศนา ขุนนางผู้มั่งคั่งหายตัวไปจากคฤหาสน์ของตัวเองอย่างลึกลับ คืนนั้นมีคน4คนอยู่ในบ้าน พ่อบ้าน คนรับใช้ คนสวน และหลานสาวของขุนนาง แต่ละคนอยู่ในห้องคนละห้องในตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึง พ่อบ้านบอกว่าเขากำลังจัดห้องอาหารอยู่ คนรับใช้อ้างว่าเธอกำลังทำความสะอาดหน้าต่างในห้องนั่งเล่น คนสวนยืนกรานว่าเขาอยู่ข้างนอกเพื่อดูแลสวน หลานสาวบอกว่าเธอกำลังอ่านหนังสือในห้องสมุด ใครโกหก สาวใช้โกหก ลองดูหน้าต่างให้ดีๆ พวกมันสกปรกแล้วก็เต็มไปด้วยฝุ่น อเล็กซ์จึงรู้ว่าสาวใช้โกหกเรื่องทำความสะอาดหน้าต่าง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเธออาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของขุนนาง Time Machine พาอเล็กซ์ไปยังปี 1896 เขาอยู่ที่กรีซและกำลังดูการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกระดับนานาชาติครั้งแรก เขาสังเกตเห็นกำแพงที่มีภาพกีฬาทุกประเภทในยุคนั้น แต่มีอะไรดูแปลกๆไปนะ คุณรู้ไหมว่าคืออะไร เดี๋ยว ภาพนั้นคือการเต้นเบรกแดนซ์ซึ่งเพิ่งถูกรวมเป็นครั้งแรกในโอลิมปิกครั้งที่ 24 ที่ประเทศฝรั่งเศส แล้วทำไมมีภาพมาในปี 1896 ล่ะ หรือมีบางอย่างผิดปกติกับ Time Machine หรือเปล่า อเล็กซ์คิดว่าควรจะกลับไปปัจจุบันได้แล้ว และด้วยของโบราณที่นำกลับมาได้ มันสร้างความประทับใจให้กับนักลงทุนในรายการ Shark Tank เพราะนั่นเป็นสมบัติจากประวัติศาสตร์ ดูเหมือนว่าการเดินทางข้ามเวลาของเขาเนี่ยจะคุ้มค่านะ